สนูดฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันคลิปจัด tier list อี พี สอง กับอัปเดตใหม่ Black Clover Part สอง นั่นเองครับ
สวัสดีครับ ผมสนูดมาพร้อมสปอนเซอร์ KitsuX ร้านรับเติมเกมระบบครบวงจร มีทั้ง Robux และ game pass map ชั้นนำ แอปพรีเมียม Netflix YouTube Premium แบบครบครัน ปลอดภัยไว้ใจได้ มีแอดมินดูแลตลอดเวลาทำการใน Discord อย่าลืมร้าน KitsuX ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
นั่นแหละครับ คลิปนี้นะครับจะมาจัด tier list นะครับ แล้วก็ขออนุญาตเพิ่มตัวละครทุกตัวที่เป็น unit ที่สำคัญสำคัญในเกมเนี่ย ไปใน tier list ของผมเลย บอกก่อนนะครับว่า tier list เนี้ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม แล้วก็เป็นการประสบการณ์ใช้การจริง ตัวไหนรู้สึกว่าใช้งานได้เก่ง ตัวไหนรู้สึกว่าเออมันก็มีตัวละครอื่นมาแทนอะไรเงี้ยเราก็จะจัดลงไปเนาะใครสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ว่ามีความคิดเห็นต่างอะไรยังไงกับผมบ้าง ก็สามารถมาพูดคุยกันข้างล่างใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ โอเค เราก็เริ่มกับตัวละครที่เป็น God ของ Reborn ได้เลย เรียกได้ว่ามันเป็นโกฮัง Reborn ก็ได้นะครับ อย่างโกฮังบีสนั่นเองนะ โกฮังบีสเนี่ยเราไม่ต้องพูดเยอะเลย เอาไปอยู่ที่ S ก่อนเลยนะครับ เพราะเป็นตัวละครที่ไปได้ทุกที่ Overall เรียกได้ว่าทำ balance เสียเลย ผมจะพูดอย่างนี้เลยก็ได้ เพราะโกฮังเนี่ย balance เสียจริงๆ ผมเนี่ยเคยลองเอาไปลง ไอ เอ็น เอฟ นะ ไอ เอ็น เอฟ เนี่ยมันพวก story ใหม่ๆเนี่ยโกฮังตัวเดียวที่เอาไป buff ให้ตัวมันเก่งเนี่ย มันสามารถดิ่งตัวละครของมันนะ ไปได้ยันแบบว่าเอ่อ wave ห้าสิบ ได้แบบสบายๆ แล้วจะบอกได้เลยนะว่าเป็นตัวกัน wave ที่ดี เป็นตัวละครที่อยู่ในทุกๆที่ทุกๆเวลา มันเลยกลายเป็นว่าผมเนี่ยให้อยู่เหนือสุดอยู่แบบบนห่วงโซ่อาหารของ Anime Reborn ไปแล้วนะครับ ถ้ามันยังไม่มีการปรับเปลี่ยน หรือการแก้ไขอะไรกับโกฮังบีสเนี่ย ผมว่าคนที่ไม่ได้โกฮังบีสแล้วเพิ่งมาเล่นใหม่เนี่ย ผมบอกเป็นปัญหาหนักมาก แต่คนที่มีแล้วเนี่ยสบายจนรู้สึกเบื่อได้เลย อันนี้ผมพูดตรงๆนะ คือมันรู้สึกว่ามันสบายจนเบื่อได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า ต้องอยู่ S จริงๆอ่ะ มันต่ำกว่านี้ไปไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกได้ว่ามัน เอส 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 เลยก็ได้ จริงๆมันคงจะแบบแยกเฉพาะออกไปเลยใน tier list นี้นะครับ แต่ยังไงก็ขอให้อยู่บนอันดับหนึ่งของเกมนะปัจจุบันเลยนะครับผม โอเค แล้วก็เริ่มมากับตัวละครลับตัวละครล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ อย่างจูเลียสนะ จูเลียสเนี่ยผมมองว่าจริงๆเนี่ยตัวมันถ้าบริหารเงินดีๆ แล้วเล่นเนี่ยมันสามารถไปอยู่ได้ที่ S เลยนะครับ แต่ผมมองว่ามันยากไปนิดนึง แต่ถ้าโดยรวมแล้ว Sub ดี พี เอส อันดับหนึ่งนะครับ นอกจากยูโน่ที่ผมให้เป็น tier list อันเก่าที่ตกมาอยู่เป็น A เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีเพิ่มมาเป็น D นะ เพราะผมต้องลดหลั่นจริงๆ เพราะโกฮังเนี่ยมันอยู่เทียบกับอะไรพวกนี้ไม่ได้จริงๆ จริงๆโกฮังมันควรจะสร้างไปอีกอันเลยด้วยซ้ำนะ เออเดี๋ยวผมสร้างเป็น เอ่อ tier ใหม่เลยก็ได้นะครับ เออ นี่ครับ โอเค สร้างไปเลยครับ นี่โกฮังผมให้อยู่เป็น God เลยแล้วกัน แต่ว่าจูเลียสเนี่ยในหมวด ไอ เอ็น เอฟ หรือหมวดธรรมดาเนี่ย ลองแล้วเอาไปเล่นแล้วสามารถเล่นได้นะ แต่เงื่อนไขการเล่นมันจะยากนิดนึง ผมเลยให้อยู่ที่ A หน้าสุดนะครับผม จริงๆ ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ย ลักษณะการใช้งานได้เนี่ย ผมว่ายูโน่น่าจะเหนืออยู่เหนือกว่าจูเลียสอีกนะ คือจูเลียสมัน meta ก็จริง มันแบบตีแรงก็จริง มัน meta ไอ เอ็น เอฟ เนาะ แต่มันไม่ overall ถ้าเทียบกับโกฮังแล้วโกโกฮัง overall และยูโน่ก็ overall เหมือนกัน overall ในลักษณะของการที่เป็น support slow ได้ คือมันจำเป็นที่จะต้องไปอยู่บางคนเนี่ยเขาเอายูโน่เนี่ยไปลงใน ไอ เอ็น เอฟ นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะตัวละครมันเนี่ยสามารถที่จะไป slow ได้ไป sup ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ผู้เล่นใหม่ไม่ evo ก็สามารถเล่นได้ หรือ evo แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เหมือนกัน แม้ potential ในการอัพของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยเติม damage ได้เยอะ แต่ก็ถือว่าอยู่ระดับกลางๆครับ ผมเลยให้ยูโน่เป็นอยู่ใน S นะ ส่วนตัวละครตัวนี้ถ้านับแค่ ไอ เอ็น เอฟ เนี่ยมันก็จะอยู่ระดับ God เลย แต่ถ้านับ overall เนี่ยเกณฑ์ของผมผมบอกแล้วนะว่ามันคือการใช้งานง่าย แล้วก็เรื่องของการหาอีก เรื่องของการนำมาใช้งานอีกจูเลสเนี่ยไม่คุ้มเลย แต่ถ้าได้มาแล้วลง ไอ เอ็น เอฟ เนี่ยเอาไปไต่หาพงหาเพชรอะไรเงี้ยผมว่าก็คุ้มอยู่นะครับผม ก็เลยอยู่ให้อยู่ A นอกเหนือจากพวกนี้ทั้งหมดเนาะอืม เพราะว่าเป็นตัวละครที่passive เรียกได้ว่าเข้าขั้นโกงนะครับผม โอเค ตัวละครตัวต่อไปนะครับ ขอเป็นสุดยอด ไอ เอ็น เอฟ เหมือนกันแล้วกัน เพราะว่าเกมนี้รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยจะเน้น Infinity ซะเยอะไปเลยนะครับ อย่างตัวละคร top tier ไคโดครับผม ไคโดเนี่ยผมขอให้อยู่ในจูเลียสนะ เพราะว่าตัว sup เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันมี potential ในการที่จะเอาไปเล่นกับมันเขาเรียกความหลากหลายในการจัดมีมากกว่า แต่ไคโดเนี่ยอยู่ใน main ดี พี เอส สาย ไอ เอ็น เอฟ เหมือนกันนะครับ ผมเลยมองว่าตัวละครที่ใช้งานได้ แล้วก็หาได้ง่ายเนี่ย เอาจริงๆ น่าจะอยู่ <laughs> นะ ขอขอขอเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่ามันหาง่ายกว่านะครับ แล้วก็ evo evo เนี่ยยากน้อยยากน้อยกว่าจูเลียสเยอะนะครับ แล้วมันก็ใช้งานได้จริง ก็เลยมองว่าน่าจะอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เออ แล้วแต่ว่าข้อเสียคือมันก็วางแพงไปนิดนึงสำหรับตัวละครธรรมดา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ การได้เอาไปเล่น อ่า พวกเล่นด่านธรรมดาจะเห็นได้เลยว่าคนส่วนใหญ่ไม่ใช้ไคโดครับ เพราะว่ามันใช้ยากนะ นอกจากไปลง ไอ เอ็น เอฟ เนี่ย ถึงจะเรียกมาใช้เพราะ damage นี่จัดจ้านสุดๆ นะครับผม ก็เลยอยู่ที่ A นะ โอเค ตัวละครต่อไปผมขอหยิบตัวละคร sup ดี พี เอส เพิ่มเติมมาอีกทีแล้วกัน อย่าง Exclusive Part ที่ยังหาได้ตอนนี้นะครับ นานามินั่นเอง นานามิเนี่ยผมขอให้อยู่นี่เลยนะครับผม อ่ะ ขออยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่เอ่อจริงๆมันน่าจะเก่งกว่าอิตาจิหรือเปล่า เออ เหนือกว่าไหม เหนือกว่าไหม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงให้มากกว่ามีฮอคมากกว่าอิเทจิ แล้วก็มากกว่าอ่าพิโกโลจริงๆ มันเป็นตัวละครที่ใช้งานง่าย แล้วก็หาไม่ได้ยากก็แค่เล่นไปเรื่อยๆ ถ้าคุณอยู่ในเกมนานๆ มันก็จะได้มานะ แล้วการ อีโวมาเนี่ยไม่ได้ยาก passive ของมันเนี่ยถือว่ารุนแรง จะเห็นได้ว่าตัวละครที่มันไม่เป็นไฮไฮบริดเนี่ยสำหรับผมมันจะไม่อยู่ไปไปอยู่ S ได้เลยครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยเงื่อนไขของมันมันเรียกได้ว่าจริงๆ ถ้านานามีอัปเกรดแล้วหรือว่า อีโว มาแล้วเนี่ยมันก็ดีนะ แต่จะบอกได้ว่ามันก็เป็นตัว sup อยู่ดี เป็นตัววางนะครับ มันไม่ใช่ main อะไรขนาดนั้น ผมก็เลยให้อยู่หลังๆนี่ แต่ถามว่า เฮ้ย พี่มีฮอกมันเหนือกว่ามีฮอกมันบอสนะ แต่เรื่องของการใช้งานเนี่ยผมว่ามันใช้ง่ายกว่า จริงๆ มันก็เพิ่ม damage ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีฮอกเนี่ยมันจะต้องเหมือนแบบว่า เอ่อ มันเหมือนมันไป combo กับตัวละครอื่นไม่ได้สักเท่าไหร่ ก็คือมาฆ่าบอสนั่นเองเนาะ เออ ก็มองว่าผมว่าความสนุกสนานของการเล่นนานามิมากกว่านะครับ แต่เรื่องของแบบการบอส slayer ต้องยกให้มีฮอกอยู่แล้ว มันก็จริงๆ ถ้าอยู่ใน tier A มันก็จะพอๆกันหมดแหละนะครับผม เพราะว่าอัตราการใช้งานของตอนเนี้ยมันขึ้นไปเนี่ย ถ้าขึ้นไปกว่า A เนี่ย มันจะเป็นตัวละคร overall แล้ว สามารถใช้งานได้แบบเหนือๆเลยนะครับผม โอเค ตัวละครตัวต่อไปนะครับ ที่ผมจะให้นะครับ ที่ผมจะจัดมาเป็นตัวละครตัวลับ patch แรกเลย patch release นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัว Android ยี่สิบเอ็ด Android ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมขอให้เป็น S แล้วกันนะ เพราะว่า damage ไม่ได้แรง ถ้าเทียบกับไอ้พวก A ทั้งหลายเนี่ย damage เนี่ยจริงๆ ถ้าเทียบกับ Secret อย่าง A ด้วยกันเนี่ย มันสู้ไม่ได้ แต่ตัวละครมันเล่นง่ายครับ วางถูกนะ วางถูกเล่นง่ายก็แค่วางลงไป แล้วมันก็เอาไปเคลียร์นู่นเคลียร์นี่แถม buff ระยะให้เพื่อนได้ด้วย มันเป็นตัวละครเหมือนแบบว่าเอ่อ no brain อ่ะ ไม่ต้องใช้สมองเยอะ ไม่ต้องคิดคำนวณเยอะ ก็แค่วางๆไป แล้วมันก็สามารถกันนู่นกันนี่ได้ช่วงต้นนะครับ แล้วไปลง อาร์ เอ็น เอฟ อะ อาร์ เอ็น เอฟ ก็คงจะแพ้พวกนี้ แต่ผมมองว่าเรื่องของ process ของการที่มาเล่นใหม่ แล้วก็พยายามที่จะผลักดันตัวเอง ไอ ดี ตัวเองเนี่ย ยังไงก็จะมีเศษส่วนของ ยี่สิบเอ็ด อยู่ คือมันมันมันหนักจนถึงขั้นบางคนเนี่ย อาจจะเอาตัวละครเวลแรกๆเนี่ยไปหา ยี่สิบเอ็ด ก่อนเลย แล้วมันเป็นตัวอวยหลายๆคนอ่ะ ผมก็มองว่ายังไงก็ต้องเป็น S อะครับ เออ นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ยี่สิบเอ็ด Demon นะครับผม โอเค ตัวละครตัวไปนะครับ ขอเป็นตัวละครที่เป็นตัวใหม่แล้วกันนะ เป็นตัวใหม่ แล้วก็ patch ล่าสุดด้วยนะครับ อย่าง Lich นั่นเอง Lich เนี่ยผมทำคลิปไปเรียบร้อยแล้ว ใครสามารถที่จะย้อนไปดูได้นะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่า Lich เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ แถวๆนี้เนาะยังไงก็ยัง A อยู่ครับ คือเกมนี้มันถัวเฉลี่ย A เยอะนะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน เพราะว่าตัวละครมันไม่ได้เหนืออะไรไปมากกว่านั้น แล้วการลักการใช้ลักษณะเฉพาะตัวเนี่ยมันยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย ตัวละครใช้ง่ายจึงเป็นตัวละครที่เหมาะสมกับการขึ้นไปอยู่ S นะครับ จริงๆ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไอตัวละครตัวเล็กพวกนี้มันผมเรียกว่ามันเป็นหนังสือเก็บสะสมแล้วกัน แต่ถามว่าเรื่องของการใช้งานเนี่ยยังไงตัวละครที่แม่งแบบวางๆไปแล้วก็ใช้แบบถอดสมองยังไงก็เก่งกว่า พูดตรงๆนะครับ โอเค ลิสเนี่ยมันจะมีเรื่องของ passive เนาะ summon ได้ตอนแรกจะเห็นได้ว่าในคลิป summon เนี่ยผมก็นึกว่าไอ้ passive ของมัน summon เคลียร์ตัวบินได้เหมือนตอนเล่น Anime Adventure บางตัวที่มัน summon มามันจะเคลียร์ตัวบินได้เนาะแต่ลิสเนี่ยไม่ใช่ สุดท้ายแล้วต้องอัพให้ไฮบริดอัพแพงนะครับอัพแพงแล้วก็ตัวละครกว่าจะตีไฮบริดคืออัพเกรดหกไปแล้วก็คือต้องเสียหลายบาทหลายสตางค์อ่ะเออสุดท้ายแล้วมันก็เลยตกไปอยู่ในฐานะของ ไอ เอ็น เอฟ นะครับผมคือจะเห็นได้ว่าตัวละครที่มันเป็น ไอ เอ็น เอฟ เนี่ยผมจะอยู่ให้ ยู เอ หมดเลยเนาะเพราะว่าเงื่อนไขการใช้งานเนี่ยมันไม่ใช้ไม่ง่ายนะครับโอเคตัวละครตัวต่อไปนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมบอกได้เลยนะว่า S นะครับผมนั่นก็คือ Delta Brother ทำไมทำไมทำไม Delta Brother ถึง ยู เอส นะครับเนื่องจากตัวละครมันเนี่ยมี skill กดใช้นะคล้ายๆกับไคโดเลยแต่ skill กดใช้เนี่ยมันสามารถวางถูกกว่าไคโดนะแล้วก็ขายขายปุ๊บขายปุ๊บอัพอัพอัพใหม่ระเบิดพลังใหม่เอาแกมมาทูไประเบิดเล่นระเบิดเล่นได้เรื่อยๆเลยใน ไอ เอ็น เอฟ นะครับผมเลยมองว่ามันน่าจะเหนือกว่าพวกตัวละคร ไอ เอ็น เอฟ อื่นๆผมเลยอยากจะให้พวกตัวละคร ไอ เอ็น เอฟ สักตัวเนี่ยขึ้นมาอยู่ tier S บ้างนะครับผมนอกจากอ่าเจ้าพวกนี้เนาะยังไงไอ้นี่มันก็รู้สึกว่าหายากอะ่ะ <laughs> ผมว่ามันหายากนิดนึงเออจะ S ดีไหมอ่ะ A แล้วกันครับ A แล้วกันผมเห็นจูเลียสแล้วรู้สึกแบบยังไงจูเลียสก็อ่ะเปลี่ยนใหม่ <laughs> เปลี่ยนใหม่คือมันหลายใจเหลือเกินคือจริงๆมันใช้ตัวไหนก็ได้ถ้าคุณตัวตัวละครคุณอวยตัวนั้นอ่ะแล้วผมมองว่าอ่ะถ้าพูดถึง ไอ เอฟ อย่างเดียวเลยไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยไอ้ตัวรับหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันเป็น ไอ เอฟ หมดเลยเนาะก็เลย I S ไปจูเลียส S ไปเออมันก็เหมือนตีกับตัวเองนะครับเพราะว่าใช้งานแล้วมันมัน passive มันดีจริงๆอ่ะเอาจริงๆแต่ผมแค่ไม่อยากให้ S เพราะว่าตัวละครแม่งใช้ยากจริงๆนะแต่พูดถึงถ้ามันอัพได้แล้วมันลง ไอ เอ็น เอฟ ถ้าพูดถึงแค่ ไอ เอ็น เอฟ เลยเราตัดเรื่องของ progression ไปแล้วกัน progression มันก็คือไอ้พวกเหนือๆอยู่บนนี้เนาะก็เรียกได้ว่าให้ S เขาไปแล้วกันนะครับสำหรับจูเลียสเนาะ passive แม่งโกงจริงครับหยุดเวลาแล้วก็ slow ภายในหยุดเวลาแล้วก็เดินมา slow slow เนี่ยมันสุดยอดจริงนะครับผมโอเคมากับเมอร์คิวรีครับเมอร์คิวรีเนี่ยผมให้อยู่ที่โอ้โหต้องเรียกว่าเมอร์คิวรีมันเก่งนะแต่ผมขอให้อยู่ที่แบบว่าเออ B กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ความสามารถมันยังไม่ได้เหนือชั้นอะไรมากนะ มันแค่ตีโดยไม่สนธาตุเองแล้วก็ summon คือหลายๆคนอาจจะมองว่าตัวละครเนี่ยมันเก่งมากๆนะ เก่งกว่าทุกตัวที่จัดมาอีก จริงๆผมมองว่ามันมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นพอไปใช้งานจริงแล้วเรื่องของการตีชนะธาตุเนาะเพราะว่าไอ้เรื่องของธาตุเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายขนาดนั้นเลยสำหรับ Reborn นะปัจจุบันนะ จะสังเกตได้ว่าเวลาเราไปเล่น Legend Stage หรือด่านอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ธาตุเนี่ยเราไม่ไม่ได้สนเลยนะ คือมันเป็นตัวละครตัวไหนแล้วเก่งแล้วหยิบไป แล้วจริงๆ คือทุกคนเนี่ยถ้าเล่นมานานแล้วผมว่ายังไงก็ใช้ใช้ลูกพี่บีสของเราแน่นอน นะ แล้วก็ใช้เป็นพวก sub ดี พี เอส มากกว่า ผมเลยมองว่าตอนนี้พวก sub ดี พี เอส อ่ะเหนือกว่าพวก main damage นะ เพราะ main damage มันมีหลาย ๆ ตัวที่ใช้งานแล้วจบจริง ๆ นะครับผม โอเคโนเอลนะครับโนเอลนี่เป็น meta ผมบอกเลยนะว่าตัวละครใช้ง่าย ผมขอให้อยู่ S บนนี่เลยนะครับ หาโอ้โหมันได้เงินนะตัวมันได้เงินตอนนี้นะ แล้วถ้าใครเล่นใหม่นะครับ โอ้โหใช้ง่ายวางปุ๊บแม่งเคลียร์มอนยิงออกไป แล้วก็มี passive ด้วยถ้า evo แล้วมันจะ evo ยากนิดนึงแต่ passive ของมันนี่ก็น่าสนใจนะครับ ส่งคลื่นสึนามิมา โอ้โห มันก็กวาด กวาดแบบรุนแรงระดับหนึ่งใน passive ของของโนเอลเนาะก็เชื่อผมใครยังไม่เคยเล่นโนเอลลองลองหาน้องมา evo ใช้ดูตอนถ้ายังไม่ evo ได้ก็ลองไปใช้ดู ผมว่ามันเป็นตัวละครที่หาทางได้แล้วก็ได้ damage ด้วย จริงๆ ถ้าปั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเก่งเขาด้วยซ้ำนะครับ มันเป็นตัวละครแนวใหม่อ่ะผมเลยตอนนี้ tier ของมันก็เลยอยู่ที่ S นะครับผมน่าจะเป็น S สูงสุดเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ เรียกได้ว่ามันแบบ เอ่อแนวใหม่อ่ะเอาง่ายๆมันน่าจะเป็นเหมือนช่วงนามิมา เอ เอ ใหม่นะครับ ตัว support ตัวหาตังค์อ่ะ แล้วก็มันเป็นตัว damage ได้ด้วย มันก็เรียกได้ว่า น่าสนใจในระยะยาวต้องรอดูว่าจะตก meta ในอนาคตหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ยูโนะนะครับยูโนะกอสซี่นะยูโนะกอสซี่เรียกได้ว่า มันยังไม่มีใครมาแทนน้องได้นะสำหรับ sub ดี พี เอส เนี่ย ผมก็คงให้อยู่ที่ A นะครับผม เป็นตัวละครที่ยังไม่มีอะไรมาแทนได้ แต่ไม่ไฮบริดนะ ไม่ไฮบริดก็ยังอยู่ A ครับ มันยังไม่มีตัวละครตีตกเลือดอะแล้วก็ตีไม่ให้ regen อะแล้วน้องเข้ามาแล้วก็ถ้าใครปั้นเนี่ยมันก็เก่งมากๆแล้วครับสำหรับยูโนะเนาะ เออ เดี๋ยวผมขอรบขอรบกวนสรุปอีกทีแล้วกันว่าอันไหนมันควรจะเป็นแบบนี้จริงๆไหม เพราะว่าการให้ tier ของ Anime Reborn เนี่ยพูดถึงนะ ยากเหมือนอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า อ่ะถ้าตัด God ออกไปเลยอ่ะเราไม่พูดถึง God เลยแล้วกัน ไอตัวละครที่ผมคิดว่า A เนี่ยมันเป็นตัวละครใช้ได้หมดเลยอ่ะเออมันอยู่ที่วิธีการเล่นของแต่ละคนเลยครับ แล้วตัวละครใช้ง่ายอย่างยูโน่ผมว่าก็ยังอยู่ที่ S เหมือนเดิม โอเด้งนี่มันตีพื้นไม่ได้แถมตอนนี้คือริสมาแล้วก็ไม่ได้ buff ธาตุแสงได้ดีอะไรขนาดนั้น ก็ยังอยู่ C เหมือนเดิม โบลี่ถูกใช้เอ่อแพงใช้งานยากแล้วล่าคลิปล่าสุดเนี่ยมีน้องมาอธิบายทีนะว่าโบลี่เนี่ยมันก็ damage ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ผมก็เลยว่าเอออยู่ B ตรงนี้ถูกแล้วนะครับ แล้วก็แอสตาเนี่ย ตอนนี้นะปัจจุบันนะผมว่ามันต้องมียามิ พอมันมียามิอ่ะมันเลยตกมาอยู่ที่ B ถ้าไปไปถ้านับยามิมันก็จะขึ้นไปอยู่ A หรือ S เลยด้วยซ้ำแต่มันต้องมียามิครับ มันก็เลยต้องเล่นคู่กัน พอเล่นคู่กันผมก็มองว่าตัวละครมันมีเงื่อนไข พอมีเงื่อนไขปุ๊บมันก็ต้องอยู่ B แล้วก็ตัวละครตัวนี้ครับอ่า passive มันชนะแล้วก็ได้ summon มาเนาะแต่ summon น่ะณปัจจุบันน่ะของ Anime Reborn ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น มันก็จะดีใน ไอ เอ็น เอฟ นั่นแหละ ถ้าพูดถึง ไอ เอ็น เอฟ มันก็จะดีแต่มันก็แค่นั้นพอมันแค่นั้นมันก็เลยควรจะอยู่ B นะครับผม ส่วนตัวละครตัวนี้อ่ะมันยังไม่มีธาตุไหนมา ผมก็เลยให้ติดท้ายๆอยู่ A แล้วกัน แล้วก็พิโกโลสามารถ buff บอสได้น่าสนใจมากๆ แล้วอันนี้ก็เป็นธาตุไฟตัวเดียวด้วยมั้งที่อยู่ในลุงเนี่ยก็เลยยังอยู่ A อยู่นะครับ แล้วก็ฆ่าบอสได้ฆ่าบอสได้นี่คือสุดยอดแล้ว ยังไงก็ต้องอยู่ A อันนี้ตีติด damage แล้วให้พวกตัวละครคนอื่นตีติด damage ให้ได้ ไอ้พวกเคลียร์บินก็เคลียร์บินไป แต่มันจะเพิ่ม damage แล้วก็เล่นง่ายวางไปเฉยๆ ราคาถูกตีติด damage อีกนะครับอ่าเอฟเฟกสวยด้วยจริงๆ แล้วก็ยามิครับตัวละครเพิ่มคีเอาง่ายๆ tier A ผมว่ามันพอๆกันหมดเลยนะแต่อันไหนอยู่หน้าสุดมันคือใช้งานได้จริง ใช้งานแบบรุนแรง damage เวอร์กว่าคนอื่นนิดนึง มันก็เลยอยู่ไปอยู่ข้างหน้า จริงๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะเออแล้วหนวดหนวดขาวตอนนี้ potential ของการไปลงพวก progression เนี่ยน้อยแล้วนะครับ น้อยแล้วมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น เอาง่ายๆสรุปแล้วทุกคนผมอยากได้ความเห็นทุกคนมาเหมือนกัน เพราะว่าจัด tier list anime reborn มันไม่ได้จัดง่ายเลย จริงๆ เพราะตัวละครไม่เก่งพอๆกันหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ละกันสำหรับ tier list ของผมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยวันนี้อาจจะพูดเยอะนิดนึง ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม บ๊ายบาย